ตัดมาแล้ว ก็มาต้อง ต้องมาซ่อมใบมันออกก่อนเด้ซ่อมใบมันออกแบบนี้ ซ่อม ซ่อมใบมันออกให้มันงามๆซะก่อน อืม อืม ต้องมาซ่อมใบแบบนี้ออก ก็สิได้เงินห้าบาทสิบบาทน่ะเราต้อง เมื่อยบ่แม่นว่าเงินได้หามาง่ายๆนี่ ซ่อมใบมันออกจั่งซี้ เราก็จั่งมามัด เฮ็ดดอกไม้ก่อนจั่งสิไปรดสวน ซ่อมใบมันออกแบบนี้เห็นบ่ซ่อมใบมันออก ซ่อม ซ่อมใบมันออกแบบนี้นี่นี่ เราจั่งมัด อันเราจะเอาสีสีส้ม สีส้ม กับสีเหลืองมาใส่นำกันมันจั่งสวยมันจั่งสวย มันจั่งสวย มันจะเป็นสวยๆขายมัดละห้าบาท อยู่ตลาดเขาขายมัดละสิบ ให้เอื้อยเลาขายมัดละห้าบาทอืมให้เอื้อยเลาขายมัดละห้าบาท สิขายจั่งใดก็ได้ตั่วดอกไม้เจ้าของเนาะอืม ปลูกก็ปลูกเอง ดีกว่าปล่อยให้มันรกสวน ก็เอาสีส้มใส่นำ เอาสีส้มใส่นำ มันจะงามสลับกัน มัดละห้าบาทอยู่ตลาดเขาขายสิบบาทอยู่นี่เขาขายห้าบาท ซ่อมดอกไม้แล้วจั่งสิไปรดสวน เราก็ซ่อมเบิ่งถ้าดอกใดมันเหี่ยวเหี่ยวเราก็บ่เอา ก็ซ่อมเบิ่ง มัดละห้าบาท ซุมื้อนี้เงินห้าบาทบ่มีความหมายหรอก มัดละห้าบาท แต่หั้นขายเพราะว่า เราสิขายจั่งใดก็ขายได้คันขายมัดละสิบเขา พู้นเขาไปซื้ออยู่ตลาด เราเราบ่ได้ไปขายอยู่ตลาดเราขายอยู่หน้าบ้านเรา มัดละห้าบาท ส่ำส่ำมัดละสิบบาทอยู่ตลาดเดะนี่ ส่ำมัดละสิบบาทนี่ แต่เราขายแต่ห้าบาทขายห้าบาทเท่านั้นล่ะ หดสวนอะไรก็ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน อันนี้มัดหนึ่ง อันนี้ยังบ่พอมัด